สวัสดีครับ เรามาพบกันเช่นเคยนะฮะ <coughs> ทุกวันพุธสองทุ่มนะครับ แล้วก็ไลฟ์กันเช่นเคยนะครับ เอ่อ เคสที่อยากมาบอกทุกคนวันนี้นะครับ ก็คือ เอ่อ จะเจอกันบ่อยมากเลยคือสุนัขกระจกตาเป็นแผลนะครับ คือในแมวเนี่ยก็เจอเหมือนกัน แต่ว่าเจอน้อยกว่าสุนัขมาก น่าจะเป็นเพราะว่า เอ่อ กระจกตาของแมวเนี่ยน่าจะซ่อมแซมตัวเองได้ดีกว่านะครับ คือร้อยละเก้าสิบเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเจอในสุนัขมากกว่าแมวมากนะครับ แล้วสุนัขที่ตาโปนเนี่ยก็มีโอกาสที่จะเป็นแผลที่กระจกตามากกว่าสุนัขที่ไม่ได้ตาโปน หมายความว่า เส้นพันธุ์ที่เราเจอบ่อยๆก็คือพวกชิสุอะไรประมาณนี้ครับ ที่เราจะเจอแผลที่กระจกตาบ่อยมาก แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่ามันเป็นแผล แน่นอนเลยเขาจะมาด้วยอาการน้ำตาไหลไม่หยุดพร้อมกับตาปิดตลอดเวลา เพราะว่ามันเจ็บตามากครับ ถ้าเราแหวกดูอย่างในรูปเนี้ยฮะ เราแหวกดูเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าตามันค่อนข้างแดงมากๆเลย อยากจะบอกว่า อย่างตัวหมอเองครับ เคยเป็นแผลที่กระจกตานะฮะ คือแค่เป็นแผลนิดเดียวคือเจ็บแบบเจ็บมากๆเลย ทำให้รู้เลยว่า ถ้าสมมุติบ้านไหนเนี่ยครับ เลี้ยงสัตว์แล้วก็เขาอยู่เฉยๆแล้วเขาตาปิดครับ ตาปิดแล้วมีน้ำตาไหลเนี่ย บ่งบอกได้เลยว่าตามีปัญหาแล้วก็เป็นแผลอยู่นะครับ เชื่อไหมครับว่าเวลาเขาเจ็บเนี่ยครับ แค่แบบสมมติเขาปิดตาแค่จับก็ร้องตกใจแล้วครับ เพราะว่ามันเจ็บมากจริงๆ เนื่องมาจากว่าคือกระจกตาเนี่ยมันจะมีเส้นประสาทไปเลี้ยงค่อนข้างเยอะครับ แม้ว่าเป็นแผลนิดเดียวก็รู้สึก ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยถ้าใครที่รู้ว่าสัตว์เลี้ยงของตัวเองเนี่ย ตาปิดหรือว่าเริ่มเป็นแผลหรือว่าเจ็บตาเนี่ย สำคัญมากๆนะฮะ ต้องพาไปหาหมอทันทีนะครับ เดี๋ยวหมอจะเล่าให้ฟังว่าทำไมต้องพามาหาหมอทันทีแล้ว ซื้อยาหยอดตาหยอดเองไม่ได้หรอ <coughs> เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าทำไมถึงไม่ได้นะฮะ โอเคครับ เช่นเคยนะครับ เราสามารถปรึกษาปัญหาสัตว์เลี้ยงได้นะครับ ในเพจ The Celebvet by หมอยอช์นะครับ ก็กดเข้ามาได้เลยนะครับ เดี๋ยวหมอก็จะคุยแบบตัวต่อตัวเลยนะฮะ หรือถ้าใครมีคำถามนะครับ ทุกครั้งที่หมอไลฟ์เนี่ยก็สามารถ เอ่อ ทิ้งคำถามไว้ในคอมเมนต์ได้นะครับ หรือว่าทิ้งคำถามในไลฟ์ได้เลย เดี๋ยวหมอก็จะตอบให้ได้เลยนะครับ ก็เรามาถึงนี่ต่อเถอะ แล้ว พอเรารู้ว่าสัตว์เลี้ยงของเราเนี่ยเริ่มแบบว่าปิดปิดตาเนี่ยมันต้องมีอะไรผิดปกติแน่นอนนะ น้ำตาไหลแล้วก็เจ็บบวมแดงครับ ถ้าพามาหาหมอสิ่งแรกที่เราจะทำอย่างในรูปนะฮะ ก็เห็นว่าชิวาว่าตัวเนี้ย เอ่อ ตรงตาเนี่ยหมอย้อมสีอยู่นะครับ คือหมอย้อมด้วยสีฟลูออเรสเซนต์นะครับ ฟลูออเรสซีน คือมันจะเป็นสีส้มๆครับ แต่ว่าถ้ามัน เอ่อกระจกตาเป็นแผลมันก็จะติดสีเขียวแบบในรูปนะฮะถ้าสังเกตในรูปเนี่ยครับมันจะติดสีเขียวเป็นวงกว้างมากเลย เวลาเราย้อมสีเราก็จะ ล้างตานะหมายความว่าถ้ากระจกตาเนี่ย เป็นแผลมันก็จะมันก็จะเป็นแบบรอยขูดขีดที่กระจกตาครับสีตัวนี้มันจะมันก็จะไปฝังอยู่ตัวที่มันเป็นแผลมันก็เลยเราก็เลยจะเห็นสีเขียวติดแบบนี้นะครับ ไม่ใช่ในสัตว์อย่างเดียวนะครับในคนก็เช่นเดียวกันวิธีการก็คือเหมือนกันเลยนะครับ ที่ต้องทำแบบนี้ก็คือเพื่อให้ชัวร์เลยว่ามันเป็นแผลที่กระจกตานะ หรือไม่บางบางคนที่มีโอกาสแบบในสุนัขหรือแมวที่ปิดตามาอาจจะไม่ได้เป็นแผลที่กระจกตาก็ได้อาจจะเป็นในกลุ่มแบบโรคตาแดงหรือเป็นเกี่ยวกับเยื่อตาขาวที่ไม่เกี่ยวกับกระจกตาได้เราก็เลยจะรู้ได้ว่าเราควรจะใช้ยาอะไรและควรจะรักษาต่อไปยังไงนะฮะ คือจะบอกว่าเวลาเป็นแผลแบบนี้อย่างแรกคือมันต้องเจ็บแน่นอนใช่ไหมครับ แต่เราจะต้องรู้ให้ได้สาเหตุให้ได้ว่าก่อนที่เกิดเหตุอย่างเงี้ยเกิดจากอะไรครับ โดยทั่วไปในสุนัขนะครับ ถ้าไม่ได้เกิดอาการแบบว่าเจออุบัติเหตุซึ่งเช่นวิ่งชนอะไรหรือว่าโดนแมวที่บ้านตบมาหรือว่าหมาที่บ้านแบบข่วนตามาอะไรประมาณเนี้ย ส่วนใหญ่แนวเนี้ยมันจะเป็นแผลเฉียบพลันคือชั่วโมงที่แล้วยังไม่เป็นไรเลยเพิ่งมาเป็นเอาตอนเนี้ย อืมส่วนใหญ่มันจะเกิดจากอุบัติเหตุบางอย่างนะครับ ที่เจอบ่อยมากๆคือสุนัขชอบไปเล่นกับคางคกแมวก็เหมือนกันครับชอบไปงับเล่นนะครับแล้วคือคางคกแนวเนี้ยคือเอ่อในผิวหนังของเขามันก็จะมีพิษบางอย่างครับแค่พิษหรือสารมันก็เทียบเทียบได้ว่าเป็นสารเคมีหมายความว่าสารเคมีก็มีโอกาสที่จะโดนกระจกตาได้ทำให้กระจกตาก็เป็นแผลเลยถ้าเป็นแนวเนี้ยครับเราจำเป็นต้องล้างตาเยอะๆเลยเพื่อจะทำให้สารเคมีอะไรที่มันโดนที่ตาเนี่ยครับ ค่อยๆชะล้างไปครับ ถ้าอยู่ที่บ้านก่อนมาถึงหมอทำไงถ้าทำได้นะครับ เอาใช้น้ำยาล้างตาของคนก็ได้หรือว่าใช้น้ำเกลือก็ได้ครับ แต่ว่าถ้าสมมติว่าทำไม่ได้ทางที่ดีครับคือพามาก่อนอย่าให้ตาเนี่ยโดนกระทบกระเทือนมากขึ้นเช่นถ้ามีคอลล่าที่บ้านก็ใส่คอลล่ามาก่อนเพราะว่า บางครั้งก็อาจจะเกาเอาหน้าไปถ่ายทำให้แผลที่กระจกตามันเป็นมากขึ้นครับ ส่วนใหญ่แผลแนวนี้มันจะเป็นแบบเฉียบพลัน <coughs> แล้วสมมุตินะครับแต่มันจะเป็นอาการติดเชื้อก็ได้ครับ <coughs> การติดเชื้อที่กระจกตาครับมันจะค่อยๆเป็นสมมติแบบอาจจะ อาจจะมีความโชคร้ายนิดนึงครับอาจจะมีการติดเชื้อที่ตาครับ มันทำให้สักพักก็จะเป็นแผลได้หรือว่าการติดเชื้อเนี่ยเกิดจากเป็นแผลก่อนแล้วไม่ได้ดูแลสักพักก็จะติดเชื้อครับ ถ้าสมมุติไม่ได้พามาหาหมอครับกระจกตาเนี่ยที่เป็นแผลมันจะเป็นหนักมากขึ้นครับ แล้วเวลาอยู่เฉยๆนะครับถ้ามันแบบไม่ได้เรียกว่าไม่ได้ไม่ได้พามาหาหมอเลยใช่ไหมครับน้ำตาจะไหลเรื่อยๆมันจะมีการ healing บางอย่าง มันจะมีฝ้าขาวๆหรือหนาๆตัวเกิดขึ้นเรียกว่ามันจะเป็นแผลเป็นที่ ดูรู้เลยว่าผิดปกติมาโดยที่ไม่รักษามาหมายความว่าถ้าเป็นแบบฉับพลันทันทีแนวนี้ครับแล้วมาหาหมอตั้งแต่แรกครับเราจะมียาหยอดตาที่จะทำให้ แผลเนี้ย หายได้หายได้เกือบสนิทเลยทีเดียวครับ แต่ว่าบางตัวเนี่ยแผลแนวเนี้ยมันก็ แผลที่หมอให้ดูเนี่ยครับ มันดูเป็นแผลกว้างใช่ไหมครับ แต่มันเป็นแผลที่ไม่ได้ลึกมากครับ บางรายครับ คือน่าสงสารมากคือกระจกตาทะลุเลยครับ ทะลุจนวุ้นในตามันทะลักออกมาเลยครับ มันจะเป็นแผลเป็นนูนขึ้นมาเลย เราจะเห็นได้ได้กับตาเลยว่ามันทะลุแล้ว แล้วที่ <coughs> โทษนะครับที่ ที่หมอบอกว่า เออ มันไม่สามารถซื้อยาเองได้นะครับ เพราะเพราะอะไรรู้ไหมครับ อ่านหมอเขียนเสร็จแล้ว ที่หมอบอกว่าซื้อยาเองไม่ได้ครับเพราะเพราะว่า กระจกตาทะลุมันมีหลายเลเวลมากเลยครับ คือบางครั้งเนี่ยยาที่เราซื้อเนี่ยคือ ก็จะบอกว่าบางยาบางอย่างสมมติถ้ามีสเตียรอยด์ครับมันจะทำให้แผลเป็นเนี่ยมันทำให้แผลที่กระจกตาไม่หาย เพราะว่าสเตียรอยด์มันจะขัดขวาง การหายของแผลก็คือว่ามันจะทำให้สมมุติถ้ากระจกตามันเป็นแผลมันก็จะติดเชื้อง่ายถูกไหมครับ แล้วเชื้อมันก็ยังเกิดขึ้นมาเรื่อยๆแต่ว่าเราให้สเตียรอยด์เพื่อลดอักเสบแต่เชื้อก็ยังมาเรื่อยๆดังนั้นแล้วมันจะไม่หายเลย แล้วทำไมถึงเชื้อเองไม่ได้เพราะว่า บางครั้งเนี่ยยาหยอดตามันจะเป็นยาบางประเภทครับ ถ้ากระจกตามันทะลุขึ้นมานะเราต้องให้ยาในกลุ่มขยายม่านตาที่ไม่ทำให้ม่านตามันปลิ้นออกมามากขึ้นฮะ แล้วบางครั้งเนี่ยยาหยอดตาอย่างเดียวไม่พอ ถ้าเป็นหนักมากๆมันจะเป็นต้อง ต้องผ่าตัดโดยการเย็บหนังตาขึ้นมาด้วยซ้ำครับมันจะเป็นหนังตาที่สามครับเย็บเพื่อให้ปิดตาเพื่อให้ฮีลลิ่งแผลได้ดีขึ้น หรือบางรายที่กระจกตาทะลุหนักมากเนี่ยมันจะเป็นต้องใช้เยื่อบุบางอย่างครับเย็บในกระจกตามันจะเป็นแนวผู้เชี่ยวชาญที่เป็นแผลนิดหนึ่งครับ มาใช้เนื้อเยื่อบางอย่างเย็บที่กระจกตาเพื่อให้แผลสมานได้เร็วขึ้นครับ ซึ่ง ต่อให้ซื้อยาหยอดตาเองครับ ถ้ามันเป็นหนักมากๆเนี่ย เราจำเป็นต้องหาหมอเฉพาะทางมากๆด้วยซ้ำนะฮะ คือจะบอกว่ายาหยอดตาในท้องตลาดมันมีหลายแบบมากดังนั้นแล้วครับเชื่อหมอเหอะพามาหาหมอที่โอเคหน่อยนะครับวินิจฉัยแป๊บเดียวครับแล้วก็เขาก็จะเจ็บแป๊บเดียวแล้วสักพักก็จะหายเร็วส่วนใหญ่นะครับถ้าเป็นแผลที่ไม่ได้ลึกมากอย่างตัวนี้ครับ ยาหยอดตาเพียงแค่ขวดเดียวครับ หยอดให้ได้วันละ สามถึงสี่ เวลานะครับ ก็ประมาณสิบวันนะครับ ก็จะเกือบหายดีแล้วด้วยซ้ำครับ ถ้าเขายังไม่หายก็จะมีสมมติถ้ามีแผลเป็นที่ค่อนข้างเยอะนะครับ หลังจากที่กลับมาอีกรอบหนึ่งเนี่ยเราก็จะมียาที่แบบรักษาแผลเป็นครับ อีกอีกรอบหนึ่งทำให้แผลเป็นแผลเป็นที่ขึ้นมาบางรายก็จะแทบไม่มีครับถ้าเป็นมันก็จะแนวแนวแบบว่า เออกระจกตามันจะมีอะไรขุ่นๆขึ้นมาหรือนูนๆขึ้นมานิดนึงมันเป็นการฮีลลิ่งของแผลหลังจากที่ <coughs> หลังจากที่มีแผลเกิดขึ้นครับ เรียกว่าแผลเป็นนะ มันก็จะมียาสลายแผลเป็นอีก ถ้าสมมุติเจ้าของสามารถหยอดตาได้ครับ แล้วสามารถที่จะทำได้เงี้ย หมอไม่ห่วงเลย โอกาสที่กลับมาเนี่ยหายดีเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมีเยอะครับ แต่ว่าถ้าแนวกระจกตาทะลุขึ้นมาแล้วเนี่ยครับ สิ่งที่น่ากลัวมากที่สุดคือ มันจะติดเชื้อเข้าไปในระบบร่างกายได้ด้วยครับ ดังนั้นเนี่ย ยาหยอดตาเนี่ยครับ อย่างเดียวไม่ตอบโจทย์แล้ว มาต้องใช้ยาร่วมกันร่วมกับการกินยาด้วย บางครั้งการกินยาก็อาจจะไม่ตอบโจทย์ บางกรณีได้ด้วยซ้ำนะครับ บางครั้งเขาก็ต้องแอดมิดแล้วก็ฉีดยาเข้าเส้นเลือดเลยด้วยครับ ถามว่าทำไมครับ เพราะว่าบางตัวสมมุติถ้าทะลุหรือว่าบางตัวมีปัญหามากหรือความสกปรกในตามันมีมากเนี่ยครับ มันมีโอกาสที่ทำให้ลูกตาหลุดออกมาได้เลยนะครับ จากการติดเชื้อครับ เราจะทำทุกอย่างครับ ที่เราจะเก็บลูกตาเนี้ยไว้ให้นานที่สุด คือมันมีบางรายครับ คือเจ้าของคือ คือตามีเกิดอุบัติเหตุบางอย่างครับ ลูกตามัน เรียกว่า หลุดออกมาแล้วนะ แต่ว่า เราก็พยายามที่จะดันมันกลับนะครับ ถ้าสมมติมาตั้งแต่วันแรกครับ ถ้ามันเกิดอุบัติเหตุบางอย่างที่ตามันลูกตามันหลุดออกมา อย่าตกใจมากครับ คือรีบพามาครับ เราก็จะพยายามล้างให้สะอาดเพื่อที่จะดันกลับไปครับ คือหมอเคยประสบความสำเร็จกับเคสหนึ่งครับ ที่ เออ ถ้าเป็นแนวเนี้ย ส่วนใหญ่เขาจะให้ควักตาออกไปเลยครับ การควักตามันฟังดูรุนแรง แปลว่าก็คือ ลูกตาที่มันหลุดออกมาทั้งอันเนี่ยครับ คือเขาจะ ตัดทิ้งแล้วก็เย็บตาก็คือ แล้วก็เย็บหนังตาปิดก็คือจะเป็นสุนัขที่ตาบอดไปเลยครับ แต่ว่า ถ้าเราสามารถคุมการติดเชื้ออยู่แล้วเจ้าของมีกำลังหรือว่ามีเวลาในการดูแลครับ เราก็จะพยายามทำให้ลูกตาอันเนี้ยครับ สมมุติถ้าใช้การไม่ได้ สมมติถ้าโดนกัดมาแล้วกระจกตามันเบี้ยวไปแล้วครับ แต่เราดันกลับหมายความว่า ถ้าเราคุมการติดเชื้ออยู่แล้วเราสามารถดันกลับไปได้ ต่อให้ลูกตานั้นครับใช้การไม่ได้ครับ เขาก็จะดูเหมือนสุนัขที่ตาคือกระจกตาเหมือนมีปัญหาขุ่นๆครับ แต่ว่าลูกตาก็ยังอยู่ ในความรู้สึกของหมอครับ ถ้าเราสามารถเก็บได้และสามารถคุมการติดเชื้อได้ เก็บไว้ดีกว่าครับ แต่ว่ามันมาด้วยภาระอันใหญ่ของเจ้าของ คือจะต้องมีกำลังทรัพย์นิดนึง แล้วก็สามารถดูแลได้ค่อนข้างดี เพราะว่า กว่าเขาจะหายครับ น่าจะประมาณใช้เวลาประมาณ สองอาทิตย์ หรือว่าถึงเดือนหนึ่งเลยด้วยซ้ำครับ ในรายที่เจ้าของไม่สามารถดูแลแผลได้ เช่นเป็นสุนัขจรจัด หรือว่า อะไรก็แล้วแต่ครับ ถ้ามันเกิดการติดเชื้อแนวนี้แล้วไม่สามารถทำอะไรได้ เขาก็จะพิจารณาคือควักตาออกไปเลยครับ ก็ปิดตาไปเลย เพื่อ เพื่อตัดตัดการติดเชื้อให้ออกไปเลยครับ เพราะว่าถ้าเรายังเก็บไว้และไม่สามารถดูแลได้ดีครับ มันจะติดเชื้อในร่างกายได้ ได้อีกมากครับ แล้วมาก แล้วก็จะไม่จบ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ คือหมอขอร้องเถอะ ถ้าเกิด เหตุการณ์อะไรที่เป็นกระจกตาเนี่ย เพราะว่ามันเจ็บมากครับ พามาหาหมอเถอะ คือเขาจะมีวิธีหลายหลายอย่างนะครับ ให้ เรียกว่าหมอจบวิธีที่ดีที่สุดครับ แต่ว่าขึ้นอยู่กับว่าเจ้าของเราสามารถจะดูแลได้ ได้ดีมากน้อยขนาดไหนเนาะ ก็ คือส่วนใหญ่อะ ที่แผลที่กระจกตาจะไม่ค่อยเจอในแมวเลย เพราะว่าแมวมันจะมีกลไกบางอย่างที่กระจกตามันจะหายได้ค่อนข้างค่อนข้างเร็วมากครับ คือ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับที่จะเจอในในแมวที่เป็นแผลกระจกตานะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นในสุนัข แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยที่ต้องย้อมสีกระจกตา เพราะว่าหมอจะได้เลือกใช้ว่าเราควรจะใช้ยาอะไร ในการรักษาครับ มันเลยไม่สามารถซื้อยาเองได้นะฮะ ก็ ถ้าใคร อยากเอ่อใครเคยมีปัญหาเกี่ยวกับแนวๆนี้ครับ ก็สามารถสอบถามมาได้นะครับ หมอมีอีกรูปหนึ่งนะน่าจะ ไม่แน่ใจว่าชัดกับรูปนี้หรือเปล่านะครับ อ่า ถ้าอันนี้นะครับดูใกล้ๆนิดนึงมันเป็นรูปเดียวกันนะครับเมื่อกี้ใช้แฟลชเนาะ คือจะบอกว่า แล้วแต่ว่าเป็นแผลแนวไหนเลยนะครับบางตัวจะเป็นแผลแค่จุดเล็กๆบางตัวเป็นแผลกว้างจะจุดที่เป็นแผลค่อนค่อนข้างกว้างมาก แล้วก็เขาเจ็บจนถึงขนาดที่ว่าแค่ล้างตายังแทบจะทนไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าเจ็บมากนี่คือจับให้ถ่ายรูปแล้วย้อมตาได้ก็คือว่า เป็นการจับ กว่าจะจับได้ก็คือทรมานพอสมควรนะฮะดังนั้นแล้วเนี่ยเป็นนิดนึงเจ็บมากหมอว่าพามาเถอะนะครับ ถ้าใครมีคำถามก็สามารถทิ้งท้ายได้เลยนะฮะ หมอก็คิดว่าน่าจะพยายามจะตอบได้นะครับถ้าตอบได้หมอตอบให้เลยนะครับ ก็ เดี๋ยวครั้งหน้าเรามีคำถามอะไรนะครับหรือว่ามีสิ่งอะไรที่น่าสนใจหรือหมอเจอเคสอะไรที่น่าสนใจนะครับหมอก็จะ มาพูดคุยกันในนี้อีกรอบหนึ่งนะครับทุกวันพุธสองทุ่มนะครับสำหรับวันนี้นะครับสวัสดีครับ